สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ดขอเสนอ ขั้นตอนเปลี่ยนแปลงสถานะการเบิกจ่ายเงินผ่าน GFMIS ในระบบ e-GP ซึ่งหน่วยงานเพิ่มโครงการเลือกสถานะการเบิกจ่ายเงินผิด ดำเนินการถึงขั้นตอนประกาศผู้ชนะแล้ว ผู้ใช้งานสามารถดำเนินการได้ดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ www.gprocurement.go.th คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 2 กรอกรหัสผู้ใช้รหัสผ่าน คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 3 คลิก 3 ขีดฝั่งซ้ายมือ ขั้นตอนที่ 4 คลิกเลือกเมนูแจ้งปัญหา IR ออนไลน์ ขั้นตอนที่ 5 คลิก IR ออนไลน์ ขั้นตอนที่ 6 คลิกเลือกหัวข้อบันทึกแบบแจ้ง ขั้นตอนที่ 7 กรอกข้อมูลของผู้แจ้ง ดอกจันสีแดงให้ครบถ้วน เบอร์โทรศัพท์ อีเมลที่สามารถติดต่อได้ กลุ่มแบบแจ้งเลือกปรับปรุงแก้ไขข้อมูลโครงการจัดซื้อจัดจ้างอื่น ๆ แบบแจ้งเลือกแบบแจ้งกรณีเปลี่ยนแปลงสถานะการเบิกจ่ายเงิน GFMIS ในระบบ e-GP ขั้นตอนที่ 8 คลิกปุ่มบันทึก ขั้นตอนที่ 9 คลิกปุ่มเพิ่มรายการ ขั้นตอนที่ 10 กรอกเลขที่โครงการแล้วคลิกพื้นที่ว่าง จากนั้นชื่อโครงการและสถานะการเบิกจ่ายเงินผ่าน GFMIS เดิมจะขึ้นมา ขั้นตอนที่ 11 คลิกเลือกสถานะการเบิกจ่ายเงิน GFMIS ใหม่ ขั้นตอนที่ 12 คลิกปุ่มบันทึก ขั้นตอนที่ 13 คลิกปุ่มไปขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 14 ระบบจะแสดงแบบแจ้งปัญหาการใช้งานในระบบ e-GP จากนั้นคลิกปุ่มพิมพ์ ตรวจสอบแบบแจ้งอีกครั้ง เมื่อถูกต้องแล้วหัวหน้าเจ้าที่คลิกปุ่มยืนยันแบบแจ้ง การตรวจสอบแบบแจ้ง เมื่อส่งไปกรมบัญชีกลางเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 1 คลิก 3 ขีดฝั่งซ้ายมือ ขั้นตอนที่ 2 คลิกเลือกแจ้งปัญหาการใช้งาน IR ออนไลน์ ขั้นตอนที่ 3 คลิก IR ออนไลน์ ขั้นตอนที่ 4 คลิกเลือกหัวข้อตรวจสอบรายการแบบแจ้ง จากนั้นระบบจะแสดงเลขที่แบบแจ้งขึ้นมา ขั้นตอนที่ 5 คลิกรายละเอียดตรงหัวข้อติดตามงาน ขั้นตอนที่ 6 ระบบจะแสดงสถานะแบบแจ้ง ขั้นตอนที่ 7 เมื่อกรมบัญชีกลางรับเรื่องจะตอบกลับมาทางอีเมล ขั้นตอนที่ 8 ระบบจะแสดงสถานะแบบแจ้ง เมื่อกรมบัญชีกลางดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 9 เมื่อกรมบัญชีกลางดำเนินการเรียบร้อยแล้วจะตอบกลับมาทางอีเมล จบขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงสถานะการเบิกจ่ายเงินผ่าน GFMIS ในระบบ e-GP สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานวิชาการ โทร 043 511 186 หรือ 043 513 186 ขอบคุณค่ะ